แบบฝึกหัดต่อไปจากห้องเรียน I Think I Talk ค่ะ ก็คือการฝึกคิดพอใจกับสิ่งรอบตัวค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรามีพลังบวกในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพลังบวก เวลาที่เราไปสื่อสารกับใคร เราก็จะส่งต่อพลังบวกไปจากใจของเราจริงๆ โดยที่ไม่ต้องเสแสร้งค่ะ วิธีการทำดังต่อไปนี้นะคะ เห็นสิ่งรอบตัวของเราค่ะ แล้วก็ดูมันนะคะ ดูด้วยความรู้สึกพอใจ แล้วก็ขอบคุณ แต่อย่าแค่พอใจขอบคุณไม่เอา ไม่ ไม่เป็นแพทเทิร์นแบบนั้นนะคะ ทำให้เป็นธรรมชาติ อย่างเช่นสมมติว่าครูอ้อมี มีหมอนอิง นี่หมอน นี่หมอนอิงของครูอ้อนะคะ เป็นหมอนอิงลายกุหลาบ ซึ่งครูอ้อก็ได้ ได้ ได้หมอนอิงใบนี้โดย โดยซื้อมานะคะ แต่ว่าซื้อมาจากพี่ท่านหนึ่งที่เขาทำดูเขาวาดลายสิคะ เห็นไหมคะ เราก็มาดู อุ๊ย ตายแล้ว เขาช่างเลือกสีเนาะ ลายสวยงาม ครูอ้อรู้สึกดีมากเลยที่ได้ใช้หมอนอิงใบนี้ แล้วก็ผ้าก็เป็นผ้าไหมสวยงาม นี่คือพอใจนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ ที่รู้สึกดี เราให้รายละเอียดกับมัน แล้วก็ขอบคุณคนทำ อันนี้คือเป็นวัตถุ แล้วถ้ายิ่งเป็นคนเป็นของ เราก็ฝึกพอใจกับคนรอบตัวของเรา แล้วก็ฝึกขอบคุณ นี่คือสิ่งที่จะต้องทำ เพราะฉะนั้นอย่าทำแค่แห้งๆ เออ ขอบใจดีนะ ทำให้มันมีรายละเอียดและลึกซึ้งค่ะ ลองดูนะคะ แล้วก็ส่งข่าวมาให้ครูอ้อทราบค่ะ